แล้วครับ ชุดซ่อมนาฬิกา โดยตัวนาฬิกาของผมมันเสียนะครับ ตัวนี้สั่งมาจาก AliExpress นะครับ โดยสิ่งที่แถมมานะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแกะนะครับ ก็แล้วก็หลังจากนั้นข้างในนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกล่อง โดยตัวกล่องเนี่ยนะครับ ภายในมันก็จะบรรจุ ไปด้วย ตัวเคสนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นตัวเคส ของตัวนาฬิกาปัญหาของผมก็คือ ไอ้ตัวนาฬิกาของผมเนี่ยตัวใหม่จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัวจอ LCD คือเครื่องของผมเนี่ย จอ LCD มันใช้งานไม่ได้นะครับ มันมีปัญหาก็คือมันไม่ติดเลย เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเป็นยังไงผมก็เลยจะไปสั่งตัวนี้จาก ใน AliExpress นะครับ ก็ไปสั่งมาตัวนี้ อยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทนะครับ ในส่วนของ AliExpress นะครับ ก็เป็นหน้าจอ LCD เฉยๆ ก็จริงๆแล้วสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่ามันเสียเนื่องจาก นาฬิกาผมต่อบลูทูธได้ แต่ตัวหน้าจอมันไม่ติด เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของอาการเสียนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจอของใหม่เทียบกับจอของเก่านะครับตัวนี้เป็นตัวเก่า ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว body นะครับว่าซึ่งในส่วนตัวใหม่ที่ได้มาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทั้ง body เลยนะครับ พวกปุ่มพวกอะไรเนี่ยก็จะเป็นปุ่มใหม่นะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เป็นในส่วนของตัว connector นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนในส่วนของเมนบอร์ดเข้ามาใส่กับตัวเครื่องใหม่นะครับ ต่อไปจะลองกดปุ่ม power เปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟกระพริบอยู่แป๊บหนึ่ง และหลังจากนั้นมันจะไม่สามารถใช้งานอะไรได้นะครับ มันจะมี แสงกระพริบอยู่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับ ปิดเครื่อง กดปุ่มฝั่ง power แช่นะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง จะได้ยินเสียงนะครับ ผมจะเปิดเครื่องใหม่นะครับ เห็นไหมครับเห็นจอกระพริบเมื่อกี้ไหมครับกระพริบหนึ่งครั้งนะ หน้าจอจะขึ้นอาการแค่นี้นะครับนี่ก็คือ การเสียของตัวเครื่องนี้นะครับ ก็ราคาเครื่องตอนที่ผมซื้อมามันจะอยู่ประมาณ 13,000 นะครับ ไอตัวนี้นะครับของ Samsung Galaxy Gear S2 นะครับ ก็เลยคิดว่าจะลองซ่อมดูนะครับโดยตัวหน้าจอเนี่ยผมสั่งจาก เว็บ AliExpress นะครับก็จะอยู่ราคาที่ประมาณ 1,300 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแกะยังไงนะครับ ในการแกะนะครับเราจะแกะในส่วนของตัวสายนะครับสำหรับสายรุ่นนี้แกะง่ายนะครับก็คือ กดตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไป ก็สามารถปลดล็อกได้แล้วตัวล่างนี่ก็เหมือนกันนะครับกดแล้วก็ดึงกลับมานะครับ ก็ปลดล็อกได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับจะมีน็อตอยู่ด้วยกัน4ตัว ซึ่งน็อต4ตัวเนี่ยจะต้องใช้ไขควงที่เป็น3แฉกนะครับเป็นปลายแบบ3แฉกในลักษณะดังนี้นะครับไม่ใช่4แฉกนะครับ แล้วก็ขันออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ใช้ชุดเครื่องมือนะครับ ที่เขาให้มา ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับซึ่งเอาไว้ใช้แงะเนื่องจาก รุ่นนี้มันมีกาวนะครับ แงะมันออกมานะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ตรงนี้นะครับมันจะมีกาวนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีรอยกาวอยู่นะครับ ก็จะเป็นรอยกาวที่กันน้ำรั่วเข้าไปนะครับ ก็ ถ้าจะให้ดีก็คือหลังจากใช้งานหรือว่าหลังจากประกอบเราก็จะต้องติดกาวเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องทำการแกะ ตรงตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งในส่วนของสายแพรหน้าจอนะครับเทียบดูกับตัว นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพรหน้าจอด้านบนสายแพรหน้าจอด้านล่างนะครับเป็นในลักษณะดังนี้นะครับเราก็ทำการ แกะออกมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็พยายามทำ เบาๆนะครับ ใช้ตัวปลายตัวนี้นะครับแกะออกมานะครับ งัดมันออกมา ตัวนี้งัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับงัดออกมาแล้วนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับตัวนี้ก็ค่อยๆงัดนะครับ โอเคงัดออกมาแล้วนะครับ ด้านล่างก็งัดออกมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการถอดนะครับถอด ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว CPU ของมันนะครับเราก็ทำการถอด ใช้ไขควงนะครับ แงะในส่วนของ ด้านข้างนะครับ ดึงตัว body ขึ้นมานะครับ ให้ระวังนะครับใช้ความระมัดระวังในการนำขึ้นมานะครับ แล้วก็ระวังตัวปลายสายฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ ถอดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรามาติดตั้งลงใน ตัวเครื่องนะครับตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ใส่ในส่วนของ ตัวฝั่งนี้ก่อนนะครับตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก่อนก็คือมันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ก็พยายามแทรกตัวนี้เข้าไปก่อน ในลักษณะดังนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ด้านบนนะครับมันจะมีในส่วนของสายแพรนะครับ ก็เขี่ยในส่วนของสายแพรให้พ้นออกตำแหน่งของตัวเครื่องมานะครับ ลักษณะดังนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ กดด้านล่างเข้าไปนะครับยังตำแหน่งของตัว body นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดยังตำแหน่งด้านบนเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของทั้งสองฝั่งนะครับ ให้แน่นนะครับ กดลงไปให้แน่น ลักษณะของแน่นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูจากด้านข้าง ไม่มีการนูนขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ ติดในส่วนสายแพรหน้าจอนะครับ ติดในส่วนสายแพรหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับในการติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งสายแพรเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาตรวจดูความเรียบร้อยก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับ ว่าสนิทเรียบร้อยหรือยัง ถ้าดูแล้วโอเคนะครับ ก็เปิดเครื่องดูนะครับว่าใช้งานได้หรือยัง ถ้าใช้งานได้นะครับมันก็จะปรากฏข้อความดังนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปิดในส่วนของฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็แสดงว่า ไอตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ มันได้เสียหายจริงๆแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นการซ่อม ด้วยตัวเองนะครับที่ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับค่าแรงช่างไม่คิดนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับแต่ว่าก่อนตัดสินใจก็คือผมได้ลองดูแล้วว่าตัวเครื่องเนี่ยยังต่อบลูทูธได้ผมใช้ไฟล์นาฬิกานะครับก็คือหมายถึงว่าใช้การฟีเจอร์ในการค้นหานาฬิกาเนี่ย มันก็ทำเครื่องทำการสั่นแต่หน้าจอมันไม่ปรากฏนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับจบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนลองกดปุ่มดูนะครับทุกปุ่มใช้งานได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นปุ่มกลับปุ่มอะไรเนี่ยใช้งานได้ ก็ปิดในส่วนของฝาท้ายนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีกาวนะครับมีกาวติดตรงบริเวณขอบตรงนี้นะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อกาวมา คิดว่าจะนำมาติดภายหลังนะครับแต่ว่าก็จะปิดตัวเครื่องไว้ก่อนเพื่อป้องกันการเสียหายนะครับ ก็ จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับสำหรับการ ซ่อมในส่วนของนาฬิกา Gear S2 นะครับ ที่เหลือก็เอาตัวน็อตมาใส่นะครับ สำหรับตัวน็อตนะครับจะเป็นน็อตแบบ3แฉกนะครับก็จะต้องใช้ไขควงที่เป็นไขควง3แฉกนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับขันน็อตลงไปเรียบร้อยทุกตัว ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ที่เหลือก็เหลือแต่ใส่สายนะครับใส่สายให้เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับใส่สายเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้แล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือ ลักษณะของตัว เครื่อง gear s2 นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถ เปลี่ยนพวกหน้าปัดได้นะครับ สามารถใช้ งานได้หลากหลายนะครับ เนี่ยเปลี่ยนหน้าปัดได้นะครับ มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับว่าเราจะเลือกแบบหน้าปัดตัวไหนนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ภาพตัวที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตัวที่เสียเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับเทียบกัน นะครับก็จะ คร่าวๆดังนี้นะครับตัวนี้ผมไม่ได้รักษามันก็จะมีหน้าปัดเป็นรอยหน่อย ตัวใหม่นี้เดี๋ยวต้องไปติดกันรอยหน้าปัดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ